ก็ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับ FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับทั้งใหม่และเก่านะที่เข้ามารับชมนะครับและคนที่หลงรับชมมานะครับหลงเข้ามาชมในคลิปนี้ก็ ขอฝากช่องด้วยนะแล้วกันนะครับช่องเลขเด็ดแอดต่อ Channel นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับนะ นะครับ ก็พยายามดูติดตามเข้าไปดูก็ได้นะครับนะถ้าท่านชอบ ท่านก็ดูในส่วนของวิดีโอไหนที่ท่านชอบ ข้อมูลไหนที่ท่านถูกใจท่านก็นำไปใช้นะครับเนาะ ไม่ว่ากัน เลยนะครับก็จะมีข้อมูลนะครับ ล่างตัวเดียวนะครับเพื่อนๆนะก็เดินดีมาที่9งวดติดนะครับ นะเป็นหลักหน่วยล่างตัวเดียวนะครับนะเพื่อนๆนะ ถ้าถูกใจท่านก็ลองนำไปใช้ดูนะ ในส่วนตัวนะครับเอ็ดก็คิดว่าสูตรนี้มันก็ไปชนนะ ชนกับ10ล่างสูตรเก่าของเรานะครับ นะในสูตรเก่านี้นะครับ จะเป็นตัวใดนั้นก็ต้องติดตามกันต่อไปเนาะนะครับส่วนนะครับ เพื่อนๆ FC ที่ถามมานะครับอยากจะเข้ากลุ่มนะครับก็เนี่ยนะครับไปที่ไลน์แล้วก็พิมพ์แอดนำหน้านะครับแล้วก็ HG59 นะครับ ไปสอบถามพูดคุยกันได้นะครับเนาะ และนะครับก่อนที่จะไป ดูข้อมูลและวิธีทำนะครับเป็นยังไงมายังไงนะครับเนาะ ก็ มาดูคำเตือนกันนิดนึงนะทางช่องนะครับเป็นเพียงสื่อกลางแบ่งปันข้อมูลแนวทางในการเลือกซื้อนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิดก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเพื่อนๆนะครับและนะครับ ก็เป็นข้อมูลล่างนะครับเป็นสูตรใหม่นะครับเนาะ เพื่อนนำไปใช้ก็พิจารณาถูกใจก็นำไปใช้ แค่นั้นเองนะครับเนาะ ก็เรามาดูกันนะครับเนาะ เป็นยังไงนะครับ เหมือนเดิมนะครับวิธีทำที่ท้ายคลิปเนาะนะครับ ท้ายคลิปนะครับ วิธีทำ นะครับ นะครับเราไปดูข้อมูลกันนะ งวดแรกนะครับก็คำนวณได้ที่ เลข6นะครับนะ ผลลัพธ์ออก06นะครับก็เข้าไปที่เลข6นะครับ งวดต่อมานะครับก็คำนวณได้ที่เลข2นะครับผลลัพธ์ออก02นะครับ งวดต่อมานะครับก็คำนวณได้2นะครับผลลัพธ์ออก92นะครับ นะครับ งวดต่อมานะครับก็คำนวณได้1นะครับผลลัพธ์ออก61นะครับก็เข้าไปที่เลข1นะครับ นะครับ งวดต่อมานะครับก็คำนวณได้ที่เลข3นะครับเพราะมันออก53นะครับก็เข้าไปที่เลข3นะ ก็มีหลายๆท่านนะครับ ก็ถามอยู่เหมือนกันว่า F อยากจะเข้ากลุ่มแล้วก็ตามที่บอกนะครับก็ไปที่ไลน์นะครับเข้ายังไงเนาะก็เข้าไปตรงนั้นนะครับก็ เข้าไปที่ไลน์นะครับก็เพิ่มเพื่อนไปนะครับเนาะเพิ่มเพื่อนไปที่แอดไลน์นะครับแล้วก็พิมพ์ S นำหน้าก็ HG59 นั่นแหละนะครับเนาะก็จะเป็น ในส่วนของ เป็นกลุ่มนะครับมันไม่มีอะไรนะครับก็ฟรีๆเนี่ยไม่มีอะไรหรอกนะครับแล้วก็เป็นข้อมูลตัวเลขนะใครที่ ไม่มีเวลาดูการคำนวณไม่มีเวลาการสรุป ไม่มีเวลา การดู ข้อมูลนะครับก็ไปดูตรงนู้นบ้างตรงนี้บ้างก็ได้นะครับสลับกันไปนะครับเนาะ และนะครับนะเราก็มาดูครับงวดต่อมานะครับก็ได้4นะครับคำนวณได้เลข4ตัวเดียวนะครับ พอลดออก14นะครับก็เข้าที่เลข4นะครับ งวดต่อมานะครับก็คำนวณได้ที่เลข2นะครับพอลดออก42นะครับก็เข้าไปที่เลข2นะครับ งวดต่อมานะครับก็คำนวณได้ที่เลข3ตัวเดียวเลยนะครับพอลดออก83นะครับก็เข้าไปที่เลข3นะ สถิติยาวๆ9งวดนี่นะครับถ้าถูกจริงๆอ่ะนะ เป็นสูตรใหม่นะครับเพื่อนๆนะถ้าถูกมาทั้งหมด9งวดนี้ไม่รู้จะเอาตังค์ไว้ไหนกันเนาะ <laughs> เก็บใช้แบ่งกันใช้นะครับเนาะก็ส่งให้พระในบ้านบ้างนะครับเนาะร่วมกันก็เอาไปทำบุญบ้างนะครับอย่าเอาไปใช้ในทางที่อื่นนะครับเงินเทวดานั้นก็ยาก เพียงพอที่จะเข้าถึงอยู่แล้วนะครับเนาะก็นะครับ ได้มาก็ไปทำบุญนะครับที่สำคัญนะครับอย่าลืมทำบุญกับพระที่บ้านนะครับก็คือพระที่บ้านก็คือพ่อกับแม่เรานี่แหละนะครับผู้มีบุญคุณอันใหญ่หลวงนี่แหละนะครับเนาะไม่มีวัน ใช้ทดแทนหมดนะครับเนาะเพื่อนๆนะครับมาดูงวดที่ผ่านมานะครับก็ได้เลข5ตัวเดียวเลยนะครับ นี่นะครับ5ตัวเดียวมาเน้นๆเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ และทีนี้นะครับวิธีการคำนวณนะครับ เราไปดูวิธีการคำนวณนะครับนะ <coughs> นะ เดี๋ยวช่วงท้ายๆเนี่ย ที่ได้ตัวเดียวเนี่ยเดี๋ยวแอดจะ จับคู่ให้ดูนะครับจับคู่ได้มันจะได้ทั้งหมด6ชุดนะครับนะถ้าจับแล้วเนี่ยมันได้ทั้งหมด6ชุดนะครับนะ6ชุดนะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการคำนวณกันนะครับทำยังไงนะครับเนาะ นะครับวิธีการคำนวณนั้นไม่ยากนะครับเนาะถ้าเราคิดจะ ลองเอาไปศึกษาและทำดูนะครับเนาะมันไม่ยากจริงๆนะเพื่อนๆนะ ไม่ยากนะครับไม่ยากไม่ยากนะครับ อยู่ที่ตัวเรานะครับจะศึกษาหรือเราจะปล่อยผ่านแล้วมานั่งรอ การทำนะครับเราก็ต้องลองทำดูนะครับเนาะ หลักหน่วยล่างนะครับ นะครับ วิธีทำนะครับ ก็นะครับใช้อะไรเดี๋ยวเอสจะเขียนตัวนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ ผลรางวัลที่ออกนะ จะได้รู้นะครับว่า ตัวที่ใช้ในการนำมาบวกและ หาเอาตัวเลขที่ผลรางวัลที่ออกเนี่ย มาหานะครับก็คือค่าที่ตัวเลขที่เราจะนำมาประมวลผลเนี่ยนะครับเนาะมันคือตัวใดนะครับ เราก็ต้องมาตัวนี้ก่อนนะครับเนาะแอดจะเขียนไปให้ทั้งหมดเลยนะครับ ผลรางวัลจะได้จำได้กันได้เนาะอันนี้ก็คือ3ตัวหน้าครั้งที่1นะครับ3ตัวหน้าครั้งที่2นะครับ3ตัวท้ายครั้งที่1 3ตัวท้ายครั้งที่2นะครับนะ ตัวเลขที่จะนำมาประมวลผลนะครับ ก็จะมีนะครับ หลักแสน1ครั้งนะครับ หลักร้อย1ครั้งนะครับ หลักสิบบน1ครั้งนะครับ หลักสิบล่าง1ครั้งนะครับ แล้วก็เป็นหลัก10 3ตัวหน้าครั้งที่2 1ครั้งนะครับ แล้วก็เป็นหลัก10 3ตัวท้ายครั้งที่1 1ครั้งนะครับแล้วก็เป็นหลักร้อย3ตัวท้ายครั้งที่2จำนวน2ครั้งนะครับเลขคงที่ที่บวกนะครับคือตัวใดเดี๋ยวจะมาทำให้ดูนะครับ ตัวที่บวกวิธีทำนะครับตัวที่บวกกันมากกว่า1ครั้งก็จะทำการบวกแล้วก็ดึงลงมาเลยครับก็คือตัวนี้เนาะ4บวก4ก็จะเป็น8นะครับอ่ะ S ก็จะดึงมานะครับ ก็จะมี9นะครับบวก7บวกด้วย0นะครับบวก7นะครับ บวก4บวก3นะครับ นะ4บวก4ก็เป็น8ดึง8เลยนะครับเนาะอ่ะนะครับมาดูนะครับ9บวก7เป็น6นะครับเนาะ9บวก7เป็น16เอาแต่ตัวหลังนะครับเนาะ9บวก7เป็น16เอาแต่ตัวหลังก็คือ6 6บวก0ก็ได้6นะครับ6ไปบวก7เป็น13ก็3ตัวหลังนะครับ3ตัวหลังก็จะเป็น3เนาะ3ไปบวก4ก็จะเป็น7 7ไปบวก3ก็จะเป็น10ก็0เนาะเป็น0 0ไปบวก8ก็จะได้18เอา8ตัวหลังก็คือผลลัพธ์ และนะครับบวกด้วยเลขคงที่ทุกครั้งนะก็จะได้ผลตัวเลขที่ออกมานะครับ ก็คือ9เนาะเลขคงที่นะเพื่อนๆนะอ่านให้เป็นคนที่เด้อนะครับเนาะ เลขคงที่นะเห็นไหมลืมแล้ว <laughs> ตะกี้ได้อะไร <laughs> ลืมเลยลืมนะครับเอามาดูใหม่นะ9บวก7เป็น6นะครับ6บวก0ได้6 6บวก7เป็น3 3บวก4เป็น7 7ไปบวก3เป็น0 0ไปบวก8ได้8 8บวก9ก็จะเท่ากับ7นะครับอ่ะ7ตัวนี้จะมาไหมนะครับก็ต้องมาลุ้นมาดูกันในสูตรหลักหน่วย ล่างตัวเดียวเนาะตัวเดียวของเราก็ได้เลข7นะครับนะ ก็จะเป็นเลข7นะครับนะ เป็นเลข7นะครับ นี่นะ แอดให้ไปที่เลข7นะครับ แล้วก็มา ดูกันว่าจะมาหรือไม่ในงวดของวันที่1ตุลาคมนี้ต้นลุ้นกันนะครับเนาะสำหรับหน่วยล่างตัวเดียวก็คือเลข7นะอ้าวยังไงแอดก็ขอฝากช่องด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับท่านที่ผู้เข้ามารับชมใหม่นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับหลงมาดูแล้วก็หลงดูคลิปต่อไปให้จบนะครับจนกว่าจะถึงวันที่ต้องเสี่ยงดวงกันนะยังไงแอดก็ขอฝากด้วยแล้วกันนะครับสวัสดีครับ และหลังจาก ที่เราได้เลขเด่นไปแล้วนะครับทีนี้นะครับ เราก็จะมาดูนะครับว่า7ตัวเดียวเนี่ยเราจะจับคู่กับตัวไหนจะเด่นตัวใดนะครับเดี๋ยวแอดจะเขียนด้วยดินสอเนาะเผื่อมันเข้างวดหน้าเราก็จะได้ไม่ต้องลบให้ดูยากนะครับเดี๋ยวจะเขียนด้วยดินสอเนาะนะครับเพื่อนๆนะครับ7ไปจับคู่กับอะไรนะครับเนาะ ก็จะมี ที่ได้นะครับแอดจะเขียนด้วยดินสอเนาะนะครับเนาะ นะ จะดูง่ายและลบง่าย นะครับ ก็จะมีนะครับจับได้นะครับ แต้ม3นะครับจับด้วยแต้มตัดด้วยแต้มนะครับอะไรที่บวกกันได้3ก็คือ7 6นะครับอะไรที่บวกกันได้1ก็คือ7 4นะครับ แล้ว อะไรที่บวกกันได้2ก็เป็น75นะแอดชอบนะ75ตัวนี้หรือ75จะกลับมาอีกครั้งนะ7557นะครับเนาะ มันจะไปชนกับสูตรหลัก10ล่างของเรานะครับหลัก10ล่างอีกสูตรหนึ่งอยู่ในอีกช่องหนึ่งที่แอดไม่ได้มาชมแล้วก็อันนั้นแอดเอาไว้ในช่องของสูตรหวยแอดต่อพารวยนะครับเนาะ ตัวต่อมานะครับตัว7ไปบวก อะไรได้7นะครับก็จะเป็น72 7ไปบวกอะไรได้7ก็จะเป็น70นะครับเนาะ7อะไรไปบวกได้79ก็จะเป็น72นะครับ7ไปบวกอะไรได้6นะครับก็จะเป็น79นะครับ ทุกอย่างเนี้ยที่7นำหน้าเนี่ยให้ไปไว้หลังทั้งหมดนะครับ ส่วนตัวนี่เอสมันได้ทั้งหมด6ชุดด้วยกันนะครับ จับ6 7 4 7 5 7 0 7 7 2 7 9นะครับเนาะถ้าจับนะครับของวันที่1ตุลานะครับเนาะ นะ ถ้ามันจะไม่ได้มันจะมานะครับเนาะ1ตุลานะครับให้จับเป็นตัวกลับนะครับเพราะเอส มันแอดได้7เนี่ยมันเดินที่หลักหน่วยใช่ไหมมันเป็นหลักหน่วยตัวเดียวนะครับก็ต้องเป็น6 7 4 7 5 7 7 0 7 2 7 7 9ให้เอา7ทั้งหมดเนี่ยไปไว้ข้างหลังนะครับเนาะที่แอดเขียนผิดแต่แอดไม่อยากจะลบแล้วมันจะกินเวลาเพื่อนๆกันนะครับ ถ้าให้แอดตัดนะครับแอดก็จะตัดตัวหนึ่งออกนี่แหละคือตัวนี้แหละนะครับ ตัด76ออกนะครับเพราะเป็นอะไรมันเป็นเลขที่เลขที่สาเหตุที่มันเรียกว่าเลขถี่เพราะว่าตัวเลขที่มันอยู่ใกล้กันนะมัน นานๆทีนะครับมันจะมา1งวด2งวดนะ ก็อย่างเนี้ย6 7 7 6เนี่ยมันอยู่ใกล้กันเขาเรียกว่าเลขถี่นะครับส่วนที่เหลือเป็นเลขถ่างก็คือมีระยะทิ้งช่วงอยู่1ตัวเลขอย่าง75แบบนี้นะครับ57 75เนี่ยนะครับ มันไม่มีเลข 6 เขาเรียกว่าเลขถ่างนะ ถ้ามันไม่ติดกันอ่ะมันก็คือทิ้งช่วงไว้หนึ่งตัวเลขเนี่ยเขาเรียกว่าเลขถ่างนะ นี่แหละครับเป็นข้อมูลเบื้องต้นถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดด้วยนะแอดกลับมาย้ำเตือนเพิ่มเติมมาอีกทีหนึ่งครั้งนะครับเนาะอ่ะยังไงก็ฝากด้วยนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ